3, 2,
ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างบัญชีร้านของ Shopee นะครับ ผู้ขายสามารถลงขายสินค้าในแพลตฟอร์ม Shopee ได้ 2 ช่องทางผ่านหน้า Seller Center และแอปพลิเคชัน Shopee การสร้างบัญชี Shopee ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ 1. เข้าสู่ระบบ Shopee แล้วเลือกที่เริ่มต้นขายสินค้า 2. ศึกษาข้อมูลประเภทร้านค้าและโปรแกรมส่งเสริมการขายของของ Shopee 3. สมัครบัญชี Shopee โดยกรอกเบอร์โทรศัพท์ 4. ทำตามขั้นตอนตรวจสอบโดยระบบ โดยการเลื่อนปุ่มสีส้ม 5. เลือกวิธีการยืนยันตัวตน 6. กำหนดรหัสผ่าน 7. ทำตามขั้นตอนจนเสร็จสิ้น ก่อนที่ท่านจะสามารถเข้า Seller Central ได้ ท่านจำเป็นต้องมีบัญชี Shopee ก่อน การสร้างบัญชี Shopee ผ่านแอปพลิเคชัน 1. เลือกแท็บฉัน 2. เลือกปุ่มที่ลงทะเบียน 3. กรอกหมายเลขโทรศัพท์ 4. ใส่รหัสยืนยันตัวตน 5. ทำตามขั้นตอนจนเสร็จสิ้น หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการสมัครลงทะเบียน Shopee นะครับ การเริ่มต้นขายสินค้าบนแอปพลิเคชัน Shopee ครับ 1. เลือกแท็บฉัน 2. เลือกเริ่มการขาย 3. เพิ่มสินค้าพร้อมระบุข้อมูลสินค้าให้ครบถ้วน เมื่อเพิ่มสินค้าชิ้นแรกแล้วสามารถเลือกที่ร้านของฉัน เพื่อตรวจสอบภาพรวมของร้านค้าและเลือกใช้เครื่องมือจัดการร้านค้าต่างๆได้ครับ นี่นะครับ นี่คือหน้าร้านของเรานะครับ กดดูร้านค้านะครับ ตอนสมัครเสร็จก็หน้าตาร้านค้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเพิ่มสินค้าเพื่อลงขายใน Shopee นะครับ กดเพิ่มสินค้าใหม่ฮะ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพครับ เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูป ก็คือเลือกรูปสินค้าที่เราจะขายมาหนึ่งรูปนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ภาพอาจจะไม่ใช่สินค้านะครับ แล้วก็เขียนชื่อสินค้าที่เราจะตั้งไปครับ จากนั้นรายละเอียดสินค้านะครับ เราก็ทำการเขียนไปเลยครับว่าขายสินค้าว่ามันคืออะไรครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ รูปโปสเตอร์ ทำการเลือกหมวดหมู่ครับ นะ แล้วก็กำหนดราคาขายเช่นกำหนดไปที่ 99 บาท เลือกจำนวนที่มีอยู่ในคลังก็คือจำนวนสินค้าทั้งหมดที่เรามีในคลังที่พร้อมส่งนะ สัก10จำนวนการซื้อขั้นต่ำกำหนดไว้ที่1ฮะ สภาพสินค้า เลือกของมือสองหรือของใหม่ครับ นะครับ แล้วทาง Shopee ก็จะบอกนะว่าเราต้องใส่อะไรเพิ่มอย่างเช่นชื่อสินค้าเราจะไปต้องใส่เพิ่มเป็น16 ตัว ก็กรอกให้มันครบอันนี้ยกตัวอย่างก็ใส่จุดๆไปให้มันครบ ผมเป็นต้องใส่38ตัว2ครับ หมวดหมู่สินค้านะฮะ ก็เลือกเป็น ของสะสมศิลปินครับ แล้วก็กรุณาเลือกแบรนด์ แบรนด์ก็เรียกว่า no brand นะไม่มียี่ห้อ แล้วก็กำหนดค่าจัดส่งนะครับ ถ้าเป็น Standard Delivery ฮะส่งธรรมดาในประเทศนะ ต้องใส่น้ำหนักสินค้าฮะก็ทำการกำหนดน้ำหนัก สัก 1 กิโลนะความกว้างสัก5 คูณ 5แล้วก็ทำการกดลงขายนะครับเพื่อทำการเพิ่มสินค้าใหม่ ครับพอทำการเพิ่มสินค้าเสร็จนะครับหน้าตาก็จะถูกอัปโหลดมาประมาณนี้ว่า สินค้าของคุณกำลังขายอยู่นะทำการกดเข้าไปดูเพื่อตรวจเช็คสินค้านะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ รายละเอียดสินค้า